เอาละเอาละเอาละครับก็สิบสองโหลสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งกันด้วยนะครับ อืม ดูทรงผมผมโคตรเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศตอนเมื่อคืนนะ ตอนที่โจดพลุนะ แต่คือผมอัดคลิปไว้แล้วแต่ว่าผมมา มาอะไรมาพากเอาตอนเช้านะครับท่านผู้ชม คือเมื่อคืนนี้ถ่ายซื่อๆนะเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลย อืมโคตรสวยท่านผู้ชมดู อืม โอ้โหท่านผู้ชมดูสิมันสวยมาก เดี๋ยวเอาแบบปกติดีกว่า ปาด ทำไมดูในตัวจริงมันสวยจังซี่ โอ้ เดี๋ยวลูกพี่ผมจะจูดนะลูกพี่ผมจูดนี่สวยเลย อันนี้คือเขาจูดก่อนนะ ปีใหม่โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โหหมายกดแล่นเลย ไหนวะ หมายกดลองดูท่านผู้ชม เอ้ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่มันเฟี้ยวจริงๆมันโคตรเฟี้ยวเลย มันแบบมันจวดจ้าดมากเลยท่านผู้ชม คือแบบมันไม่เหมือนปีสองพันยี่สิบอะครับ มันแบบมันจวดจ้าดปีนี้มันแบบโป้งป้างโป้งป้างเลย อันนี้คือเขาจูดก่อนนะเดี๋ยวรอดูลูกพี่ผมจูดนะลูกพี่ผมจูดนี่คักกว่าคนอื่นแน่นอน อันนี้คือพี่เอฟนะครับ เดี๋ยวลูกพี่ผมจะจูดอันนี้ก็คือไฟแสงสีนะครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมดู โอ้ ผมบ่มีไฟเลยครับ อืม
สายไฟเขาหน่อย
อ้าว อ้าวมัน โอ้มันเปลี่ยนวันเดือนปีอันนี้เลยตัวนี้ อ่าท่านผู้ชมลูกพี่ผมจูดแล้วนะครับ ดูดู อุ้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้ ดูดูดู อืมโคตรสวยท่านผู้ชม เอาหมดแล้วเหรอ เอาจุดแล้ว อือหือโคตรสวย ปีนี้ลูกพี่ลูกพี่เราแบบรวยจัดๆเลยนะปีนี้แบบ เงินเข้าได้เยอะอะครับดูดูการจุดก็ดูนี่ไงมาอีกแล้วอันนึง ปุ้ง ขึ้นเลย โอ้ดูมันแตกนะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรสวย สวยจัดจัด ลูกพี่จุดอีกแล้ว จุดแล้วติดแล้ว
ต่อยเว้ย
ขึ้นแล้ว ดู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  อือหือโคตรสวยสวยจัดจัดเลยท่านผู้ชม ลูกพี่จุดอีกแล้วนะ อืมแสงสว่างสงสัยมันน้อยไปว่ะ ขอจำดิขอจำดิ
ตัวเตระ
ไปแล้ว ดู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  ปัก โอ้โหโคตรสวย อะไรกันครับเนี่ยสวยจัดจัด ลูกพี่จูดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่เนี่ย
ปั๊บ
เลือด กระบาดโดนระเบิดจ้ะ
หืม <laughs> ระเบิด
อ่าระเบิดไอ้เสียงมันฟังอ่ะ
ไม่ใช่ระเบิดนะครับพลุครับพลุครับ
เห็นไหม
มันเป็นพลุไม่ใช่ระเบิด
หมายถึง <laughs> หมายถึงเสียงอ่ะ นั่นเห็นไหม
อืม อู้พุ่นนะปัง อ้าวขึ้นอีกแล้วอันนึงวะ
เว้ย ตัวใหญ่
<laughs> โอ้ยอันนี้ขึ้นซ่าวะ เฮ้อ แล้วคุณพุ่นนะ เอ้ยอันนี้โคตรสวยสอง เอ้ยสาม สี่ห้า เอ้ยหกเจ็ด โอ้วะ โอ้ย เอ้ยอันนี้สวยวะ โคตรสวยเลยวะ ปาด <laughs>
ไอ้ฟ้าแล้ว
เบิดแล้วบ่ครับลูกพี่ <laughs> สวยจัดจัดเลยวะ อันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นพลุแบบมันมีแสงนะครับ มันก็เท่เหมือนกับเท่กว่าอันที่แล้วนะโอ้ยเอาแสงมันนิดเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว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 ท่านผู้ชมเอาแล้ว โอ้โหแสงโคตรสวยแสงโคตรสวย อุ้ยสวยจัด มันสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้สื่อสารถึงลูกพี่เรามีตังค์นะครับ มันแสงแบบมันเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปปีที่แล้วก็จะรู้ว่าแสงมันเยอะกว่านะ
อย่าปล่อยนะเจ็ดนัด
เอา สองมือด้วย ดู อ้าว ปึ๊บ โอ้โห โคตรสวย ไปแล้ว อือหือ ปังอีก ไปแล้ว อือหือ ไปแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชม
เสียเวลาจะมาอดประโยชน์
โอ้โห โคตรสวย เอาหมดแล้วเหรอ โอ้ หมดแล้วอ่ะ กำลังสวยเลยท่านผู้ชม อันนี้คืออันสุดท้ายนะครับ ที่ลูกพี่ผมจะจูดนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่ามันจะสวยเหมือนกับอันที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่อันที่ผ่านมาคืออันที่มีราคาละครับ อัน คูสามหมื่นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่อยากจะขี้โม้ครับ คูสามหมื่นนี่มันแบบมันจวดจ้าดมันโป้งมันสวยเลย แต่อันนี้คืออันสุดท้าย แต่อันนี้ไม่แพง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็น แสงสีลูกพี่ที่ซื้อมาเองนะครับท่านผู้ชม คือแสงมันสวยมากเลยครับ อันนี้ก็สื่อสารถึงความรวยของลูกพี่ของผมนะครับ ดู ถึงลูกน้องจะจนแต่ลูกพี่ก็รวยนะครับ ฝากไว้ให้คลิปครับ ขอบคุณครับ โอ้ สงสัยว่าลิ้นผมคงพันกันนะครับ ปีใหม่นี้มันก็แบบ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะเอามารวมกันแล้วก็เอาลงในคลิปเดียว แต่ว่าผมจะไม่ตัดเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมขี้ขานนะครับ คือมันยาวเกิน ยาวแหงๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ้าว ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โห โคตรสวยครับท่านผู้ชม ราคาถูกเลยสวยมาก ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ด ลูกที่แปด ลูกที่เก้า ลูกที่สิบ ลูกที่สิบเอ็ด ลูกที่สิบสอง ลูกที่สิบสาม เอ้ย เหมือนมันสวยกว่าว่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห สวย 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 น่าจะลูกที่สิบเอ็ด ลูกที่สิบสอง ลูกที่สิบสาม ลูกที่สิบสี่ ลูกที่สิบห้า ลูกที่สิบหก ลูกที่สิบเจ็ด ลูกที่สิบแปด ลูกที่สิบเก้า มันมีสิบเก้าลูกนะครับท่านผู้ชมโคตรสวยโคตรงามโคตรสวย ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหลายนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับปีใหม่ของผมนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับสวัสดีครับ มันดับนะครับท่านผู้ชมกำลังสวยเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ้าวมาแล้วมาแล้ว โคตรสวย แต่ว่าถ้ามันติดกันมันจะติดไหม อ้าวโคตรสวยท่านผู้ชม โคตรสวยนะครับท่านผู้ชมดูดูดู อันนี้คือเราถือแต่ว่ามันไม่ยี่แบบสะเก็ดมันมีแสงแต่ว่ามันได้ไม่ไม่ไม่ได้ไหม้มือเรานะ ที่แรกผมก็คิดว่ามันจะไหม้มือนะตามผมเห็นเขาลงใน YouTube ใน TikTok ครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ได้ไหม้มือนะ โคตรสวยท่านผู้ชม อันนี้คือครั้งแรกนะครับคือลูกพี่ซื้อมาให้ผม ผมก็ลองดูนะครับอ่าโอเคคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมก็ลูกพี่ผมจะจูดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ใช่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 
แน่แน่แน่ จุดเลยจุดเลยเออจุดเลยจุดเลยครับจุดเลยครับสวยสวย ตัวติดว่ะ เอ้ยไม่ติดว่ะ เดี๋ยวจุดใหม่ครับน้องจดจุดใหม่จุดใหม่มาพี่วางให้ต่อเนี่ย มันคือบ่ติดพี่วาง
อ๋อมันเบิดแล้วเด้จะได้
บ่อันนี้นี่แม่ อันนี้นี่แม่ที่ถืออยู่นี่มันเบิดแล้วบ่
โอ้ยไม่ไผ่ที่จะติดจะได้โอ้ยเมากันดอก
เอา
ไอ้ไผ่จะติดจะได้
ข่อยว่าอยู่ เอาหมอหน่อยเอามาแต่ใส่วะ แอบแอบแอบเอ้ย ปัง มาแล้วท่านผู้ชม อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
ไม่ไผ่จะติดจะได้จุดไม่ไผ่
ข่อยว่าอยู่ ข่อยเมาแห้งแล้ววะ
เด้
เฮ็ดอีสั่งนี่แนวนี่นี่ เฮ็ดอีสั่งเฮ็ดอีสั่ง เอ้ยมาข่อยใส่น้ำเนี้เห็นว่ากันไดเอ้ย โอ้ยคือว่ะ สีสีแบบสวยเลยว่ะ
ฟ้า
อ้าวสามคนที่แข่งกันพุ่นอ่ะ โอ้ สามคนที่แข่งกันกล้องข่อยว่าแจ้งปานใดวะ
โอ้ย
ถ้าพ่ออยู่ข่อยว่ามันคือบ่ติดจักเทื่อมันไม่ไผซื่อๆเนาะ
ไผ่ซื้อแล้ว
อืม พอแต่ว่าเอามาแต่ไสวะ
ฟ้า
อืม สวยแฮง สามสี่คนนี้เขาแข่งกันนะครับท่านผู้ชมดูดูดู ดูดูดูอือหืออือหืออือหือเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัด เอาเรื่องเรื่องแหงเอาเรื่องแหงนะครับท่านผู้ชม
ล้อมล้อมล้อม คนนายแหลม
อืม เฮ้ย แลนหนีเลยวะ สะพ่อโยกว่าผู้คือบ่จูดจักเทื่อ
อ่า
ไม่ไพ่ซื่อ เอ้ยทอแต่ว่าเอามาจะแซ่วะงงวะ
ฮะ
เอามาจะแซ่วะ
เป็นหยัง
อันนั้นแล้วไม่ไพ่กันแล้ว
<laughs>
<laughs> เออ
จุดไฟจะติดจังเสียนะ
อืม สะพ่อโยกว่าคือบ่ติดจักเทื่อ อืม
สร้างหน้าบ่มาเบิ่งนำเขานั่นน่ะสร้างหน้า
ไอ้น่ารับว่าโอ้ บ่ได้กินเบียร์นำกันเลยปีนี้ ปีที่แล้วข่อยกับเพิ่นเด้สองคนนี่
เออนั่ง
นี่แล้วมองก็กล้วยนี่แล้ว อืม สีมันก็สวยนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับก็คือหมดนะครับ ก็คือหมดเท่านี้นะครับปีใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารวมกันนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้คือผมจะไม่ตัดไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเอามารวมกันแล้วก็บันทึกออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเลยนะครับ อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบครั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 บ